เราก็ลงไปกันเลย
วันนี้ยิ้มได้แล้วนะ
วันนี้ยิ้มได้แล้ว
ไหนคุณพ่อ คุณพ่อ กำลังใจกำลังใจ
ขอบพระคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ทำให้แม่มีวันนี้
กลับกลับตรงหัวใจเลยครับผม
เดี๋ยวโทษนะครับ
ยินดีครับยินดีเลยแม่ เป็นไงน้องดิวมา
มากค่ะ ดิวมาทำให้แม่ยิ้มได้กินข้าวได้หน่อยแล้วก็รู้สึกมีความสุขนะ เพราะแม่ไม่เคยมีความสุขอย่างนี้เลยตั้งแต่เกิดเรื่องแม่ได้แบกภาระไว้ทุกอย่างเลย
วันนี้มาเติมเต็มความสุขแล้วนะวันนี้มาเติมเต็มความสุขแล้วพ่อพ่อทุกข์มานานไหม
เออ ใช่
ตั้งแต่เกิดเรื่องเลยครับ
ตั้งแต่เกิดเรื่องในบ้านในบ้าน
เนี่ยครับเนี่ย
นี่ค่ะบ้าน
อันนี้ก็คือบ้านน้องปอ
ครับผม
ใช่
แล้วก็น้องผู้กันก็อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเนี่ย
ใช่อยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อ
อยู่ที่นี่
คุณแม่ ลองอยากให้กำลังใจแม่แม่เลย
ขอบพระคุณค่ะคุณดิวขอบพระคุณค่ะแม่ไม่
เลี้ยงลูกดีมากแล้วก็สอนลูกดีมากครับสิ่งที่แม่พูดพูดแล้วแบบดิวมาแม่รู้ไหมคำพูดว่าอะไร สัจจะ
สัจจะ สัจจะของคนที่เป็นคนเป็นมนุษย์ต้องรักษาสัจจะวาจายึดมั่นถือมั่นในคำพูดค่ะ
พูดแล้วต้องทำให้ได้
ค่ะ
เหมือนวันนี้เหมือนกันดิวพูดแล้วดิวก็ต้องมาทำให้ได้
ขอบคุณค่ะคุณดิวขอบคุณค่ะ
ครับ
ท้องเสียใจ
วันนี้ก็เอาเงินมามอบให้แม่ๆนะครับแม่ ขอให้แม่มี ชีวิตใหม่
ขอบคุณค่ะ
ขอปลดทุกข์ให้แม่นะครับในวันนี้สองแสนบาทครับแม่คุณพ่อรับกัน
ค่ะ
รับกัน
แม่ขอบพระคุณคุณดิวอย่างสูงเลยค่ะ
แม่อวยพรอวยพรให้ดิวหน่อย
ขอให้คุณดิวมีหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองค้าขายได้กำไรร้อยเท่าพันเท่าที่มีอยู่ขอให้เพิ่มพูนพูนทวีขอให้พรหมเทพเทวดาฟ้าดินพระอินทร์พระพรหมท่านท้าวเวสสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้อวยชัยให้คุณคุณดิวจงเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุสาธ
โอุ้ พ่ออวยพรได้ไหม โอเค
ทำอะไรไม่เป็นแล้ว
รักรักรักเป็นกำลังใจตอนนี้น้องสองคนอยู่ที่มหาลัยนะครับเดี๋ยวพี่ดิวเสร็จตรงนี้ก็จะไปรับน้องสองคนนะครับ
ค่ะ
น้องสองคนก็จะไปกับดิวไปกรุงเทพ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวดิวให้ให้ขึ้นรถกับน้องดิวไปเดี๋ยวดิวไปส่งน้องสองคนด้วย
แม่ขอบพระคุณคุณดิวมากๆเลยทำให้แม่หายใจ
เอาไปใช้หนี้นะแม่
กราบหัวใจเลยครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่
จะไม่มีวันลืมเลยค่ะ
เดี๋ยวมาเยี่ยมเยียนบ่อยๆนะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณจริงๆแม่คิดว่าการที่แม่ทำดีมาจนอายุถึงป่านนี้ไม่เคยลักเล็กขโมยน้อย
รู้ไหมทุกคนดิวเห็นความดีของแม่ก็คือคุณแม่คือแบบว่าไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ขนาดลูกเขยคุณแม่ยังรัก
มากๆด้วย
น้องผู้กันอยู่ที่นี่กี่เดือนครับแม่
อยู่ตั้งแต่ปีแรกไปมาหา
เรียนปีหนึ่ง
อ๋อ
เราส่ง
ตอนนี้เขาอยู่ปีไหนแล้วครับ
ปีสาม
สาม
ปีสามอย่าบอกว่าแม่ส่งเรียนตั้งแต่ปีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
แม่ส่งผู้การเรียนตั้งแต่ปีหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยแม่
ก็เพื่ออนาคต ก็ลูกสาวรักผู้กัน
อ๋อ
วันนี้มีคนเห็นความดีของแม่แล้วอย่างน้อยๆก็เป็นน้องดิวได้เห็นความดีแล้วก็ มาถึงที่เลยอ่าเติมกำลังใจครับมา
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะคุณดิว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช้โอเค
ขอบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
ดีใช้หนี้ใช้สินก่อน
ค่ะ
ที่เหลือค่อยว่ากัน
ค่ะ
ถูกไหมแม่ค่อยเป็นค่อยไป
จุดประสงค์ ของคุณดิวให้แม่ใช้หนี้ให้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ดิวอยากให้แม่ล้างหนี้ให้หมด
ได้ค่ะ
ให้แม่ได้นอนหลับ แบบเต็มอิ่มเต็มตาไม่ต้องมานอนเครียด
ขอบคุณค่ะคุณเดียวขอบคุณค่ะในโลกนี้แม่คิดว่าทำดีจะไม่ได้ดีซะแล้ว
ดิวเชื่อว่าแม่แบบ ดิวเชื่อว่าแม่แบบนอนไม่หลับกับคุณพ่อใช่ไหมเครียดคิดมาก ยังไงก็ฝากลูกเขยด้วยนะอยากให้เขากลับมารักกันเหมือนเดิมพ่อเขาเป็นคนดีนะ
ค่ะก็เป็นคนดี
เขาเป็นคนดีมากแล้วเขารักปอมาก แต่มันมีอะไรหลายๆอย่างก็คือเรื่องนี้แหละที่มันติดค้างอยู่ ในแม่ปอปอเขาก็รักคุณแม่ไงบางทีเขาก็มีแบบอะไรเขาก็แบบสะสมไง
เขาเห็นว่าแม่ลำบากสุดๆแล้วใครมาทำคำพูดแบบนี้กับแม่ไงคะเขาก็โกรธเยอะหน่อยนึงนะคะแล้วเขาเป็นคนที่โกรธ
ครับ
นานน้อยใจค่ะคุณดิวที่บ้านน้องปอแล้วค่ะ
ดิวครับ
นะครับ
วันนี้ยิ้มได้แล้วนะ
วันนี้ยิ้มได้แล้ว
ไหนคุณพ่อคุณพ่อ
พ่อ
กำลังใจกำลังใจ หมดเลย
ยอดทั้งหมดประมาณหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
แถม
อืมตอนนี้คุณแม่เป็นหนี้อยู่หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับที่เหลือก็ได้ใช้ในชีวิตนิดๆหน่อยๆอ๋อมี
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นี่ครับอันนี้คือ ยอดหนี้นะครับทุกคน นี่ทองเจ็ดหมื่นห้ายายสามหมื่นยืมเจ้านายห้าหมื่นพี่สาวสามหมื่นรวมหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับวันนี้
ค่ะ
ก็ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆไทยรัฐด้วยนะครับที่แบบวันนี้ก็มา support กันและกันนะครับแล้วก็ ตีแผ่เรื่องราวดีๆนะครับขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามพี่ดิวด้วยนะครับทุกคน
แม่ ขอบคุณสื่อสื่อทุกทุก
ขอบคุณครับอ่ะแม่แม่อยากขอบคุณอะไรแฟนคลับแฟนคลับติดตามแม่เยอะมากบอกว่าแม่เป็นคนที่น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆ
ท่านขอบคุณค่ะ แม่ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็สื่อทุกๆท่านที่ให้กำลังใจแม่ให้แม่มีพลังต่อสู้ยืนต่อไปมองเห็นว่าฟ้ามันสว่าง ขึ้นมาแล้ว
สู้ๆแม่สู้ๆ
เพราะ
ฟ้าสว่างแล้ว
เพราะชีวิตแม่
พรุ่งนี้แสงแสงอ่าเขาเรียกอะไรนะแสง
มัน
แสงพระอาทิตย์ขึ้นน่ะจะสว่างวาบแล้วแม่
มันไม่ได้สะกดคำว่าสบายเป็นเลย
<laughs>
แต่อันนี้ไม่พูดจริงๆถามแถัวแถวนี้ดูได้นะคะ
คร บ สู้ๆงานแต่งก็จัดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
รอพี่ดิวจนแบตหมดเลย
<laughs> ป่ะเจอกันใหม่แม่
ขอบคุณนะ
แม่นะครับแม่ ขอให้แม่มีชีวิตใหม่
ขอบคุณค่ะ
ขอปลดทุกข์ให้แม่นะครับในวันนี้สองแสนบาทครับแม่เอาคุณพ่อรับกัน
ค่ะ
รับกัน
แม่ขอบพระคุณคุณดิวอย่างสูงเลยค่ะ
แม่อวยพรอวยพรให้ดิวหน่อย
ขอให้คุณดิวมีหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรือง ค้าขายได้กำไร ร้อยเท่าพันเท่าที่มีอยู่ ขอให้เพิ่มพูนคูณทวี ขอให้พรหมเทพเทวดาฟ้าดินพระอินทร์พระพรหมท่านท้าวเวสสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้อวยชัยให้คุณคุณดิว จงเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุ สาธุ สาธ
โอุ้ พ่ออวยพรได้ไหม
มันคนไม่ค่อยพูดเลยเขาไม่
โอเค รักรักรักเป็นกำลังใจตอนนี้น้องสองคนอยู่ที่มหาลัยนะครับเดี๋ยวพี่ดิวเสร็จตรงนี้ก็จะไปรับน้องสองคนนะครับน้องสองคนก็จะไปกับดิวไปกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวดิวให้ให้ขึ้นรถกับน้องดิวไปเดี๋ยวดิวไปส่งน้องสองคนด้วย
แม่ขอบพระคุณคุณดิวมากๆเลยทำให้แม่ภูมิใจได้
เอาไปใช้หนี้นะแม่
ครับผมกราบหัวใจเลยครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่
จะไม่มีวันลืมเลยค่ะ
เดี๋ยวมาเยี่ยมเยียนบ่อยๆแม่
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณจริงๆ แม่คิดว่าการที่แม่ทำดีมาจนอายุจนป่านนี้ไม่เคยลักเล็กขโมยน้อย
รู้ไหมทุกคนดิวเห็นความดีของแม่ก็คือคุณแม่คือแบบว่าไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ขนาดลูกเขยคุณแม่ยังรัก
รักมากด้วย
น้องผู้กันอยู่ที่นี่กี่เดือนครับแม่
อยู่ตั้งแต่ปีแรกไปมาหาสู่ค่ะ
เรียนปีหนึ่ง
อ๋อ
เราส่ง
ตอนนี้เขาอยู่ปีไหนแล้วครับ
ปีสามครับ
ปีสามค่ะ
ปีสามอย่าบอกว่าแม่ส่งเรียนตั้งแต่ปีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
แม่ส่งผู้การเรียนตั้งแต่ปีหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยแม
ก็เพื่ออ่นาคต ก็ลูกสาวรักผู้กัน
อ๋อ
วันนี้มีคนเห็นความดีของแม่แล้วอย่างน้อยๆก็เป็นน้องดิวได้เห็นความดีแล้วก็ มาถึงที่เลยแม่เติมกำลังใจครับมา
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะคุณดิว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ใจครับ
ขอบคุณ
จริงจริงๆเลยวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณไทยรัฐด้วยนะครับขอบคุณ
ต้องสัมภาษณ์ดิว
ขอบคุณโหนกระแสด้วยนะครับถ้าไม่มีโหนกระแสขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยด้วยนะครับที่ตีแผ่เรื่องราวนี้ออกมานะครับอย่างน้อยๆนะครับให้สังคมรู้ว่าสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะเราอาจจะไม่ใช่ญาติกันเราอาจจะไม่ใช่คนสนิทมิตรสหายกันแต่อย่างน้อยๆนะครับคนดีก็ยังมีอยู่ในโลกนะครับทุกคนเสียงปรบมือหน่อย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับให้กำลังใจนะครับ
เอาทางนี้มันก็ได้
อ่า แม่โบกมือหน่อยโบกมือบายหน่อยเย่หน่อยเป็นกำลังใจ
ต้องมาทางนี้หน่อย เอามาทางนี้หน่อย
เป็นกำลังใจนะครับให้แม่ลำเพยนะครับทุกคนใครติดตามนะครับมาจากรายการโหนกระแสนะครับดิวก็อยากจะบอกชาวบ้านทุกคนนะทุกคน
อาบอกมา
ไม่ต้องอะไรกับคุณแม่ลำเพยให้กำลังใจกันและกันโอเคไหมครับเราต้องให้กำลังใจกันและกันสู้ๆไหมทุกคน สู้ๆ
ตอนไลฟ์สดตอนตอนคุณดิวจะบวชเจอคุณป้าชอบดู
ขอบคุณครับ
ไม่อยากปล่อย
ชอบดูคุณป้า
ดูตอนนี้ด้วยสร้างบ้านสร้างอะไรด้วย
เนี่ยชอบดู
ใช่ ครับ
ติดตามตลอด
ดูดูมาตลอดค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเดี๋ยวดิวไปรับน้องก่อนที่มหาลัยแม่เดี๋ยวเดินมาส่งด้วยอ่ะคุณแม่
เอฟ ซี ก็เดินมาส่ง
โอ้โห ขอบคุณมากแม่
ขอบคุณนะคะ
คุณพ่อ น่ารักมากเลยอ่ะ
คุณสำคัญกับป้า ขอบคุณค่ะ
ได้ไหม จะได้ไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณจากหัวใจดวงนี้เลย เทวดาของแม่ลำเพย
ป้าถ้ามาให้น้องดิวไปที่วัดเอ่อวัดน้อยวรักนะคะ
เทวดาจริงๆ
ศาลน้อยวรัก
แม่แม่ปลื้มปิตินะคะแม่ไม่ได้ร้องไห้เฉยๆแม่ปลื้มแม่ปลื้มปิติที่
ร้องหนูก็ร้องตาม
แม่ร้องไห้แบบปลื้มทุกคนแม่ปลื้มปลื้มใจ
เห็นเทวดา ปลื้มปิติ
ปลื้มใจ
เห็น เห็นเทวดาของแม่จริงๆ
พ่อดีใจแทนแม่ไหมดีใจแทนน้องปอดีใจแทนครอบครัว หมดทุกข์หมดโศกแล้วแม่
เทวดามาโปรดแล้วครับ เหมือนเทวดามาโปรดจริงๆเลยครับ
ฟ้าหลังฝน
ฟ้าหลังฝนนะ
น้องดีจะ
ย่อม
พ่อ
กลับแล้วไง
สดใสเสมอ
ไป
ได้กันนะผมขอบคุณครับ
ครั้งนี้ที่น้องดิวมาช่วยปลดทุกข์ให้แม่ขอให้สะท้อนกลับไปยังทีมงานทุกๆท่านร้อยล้านพันล้านแสนล้านหมื่นล้านเลย
สาธุ
ล้านล้านเลยนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อด้วยนะครับเดี๋ยวเราได้เจอกันใหม่
บายนะคะ
ขอบคุณครับ รัก <laughs> เออคุณแม่เหมือนจะอยากหอมแก้มสักครั้งอ่ะ อ่ะ อ่ะทางนี้นะโอเค คุณแม่น่ารักมาก แม่เหมือนแม่ดิวเลยแม่น้องดิวก็ใจดี
อยากให้พี่ดิวกอดดีปะล่ะ
ภูมิใจเทวดาของแม่น้องเพย
อยากให้พี่ดิวกอดเปล่า
ขอบคุณแม่ค่ะ
กอดได้ไหม
ได้
เทวดาค่ะ
เอ็ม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 
จ้ะ อ่ะ มา
ก็บ๊ายบายค่ะ
รักมากนะคะเทวดาของแม่น้ำเพ
เอฟซีก็บายบาย
ครับ
ย
เดินทางปลอดภัยนะคะ